ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดู stream สดบนหน้า Facebook ของเราเนาะใครที่ขึ้น stream ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าไลฟ์ขายของนะครับไม่มีคนดูเลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social กันได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะตัวลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมว่าเคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเขาก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในเรื่องของ Facebook ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้ามาตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มคนดู live stream ตรงนี้ก็แล้วกันบริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะเขาก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันเอาเป็นแค่15นาทีพอเนาะลิงก์ตรงนี้นะครับเอาไปนี่ให้เราไปที่หน้า stream สดของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะไปวางใส่หน้าเว็บไซต์ได้เลยจำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาส่งกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก100เลยก็แล้วกันเนาะเว็บไซต์เขาก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายลำที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวน100คนดู stream สดของเราก็ตกอยู่แค่5บาทเองนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะ ก่อนที่เราไปกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยนะครับต่อมาให้เราคลิกที่นี้ได้เลยเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่4ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Wallet แล้วก็อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสม500บาทขึ้นไปแล้วนะครับเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่า 1,000 กว่าเรื่องเลยนะครับมีทั้งภาคไทยกับไทยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับต่อมาให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ตามชื่อเลย เว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับ ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีนี่เนาะคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านอย่าลืมกดสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามไปในแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดคนดู stream สดของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราใส่ไปในเว็บไซต์ 100 เนาะก็จากเดิมนะครับคนดูของเราก็มีอยู่แค่5คนเองนะครับก็ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 111 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้มาเล็กน้อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมต่ำ100 บาทขึ้นไป คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 15%แต่ลิงก์เราได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ